สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ใช่แล้วนะในวันนี้ผมก็มีปีโป้ครับเครื่องปั่นนะครับผมก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาปีโป้มาปั่นในเครื่องปั่นดูดูซิว่าจะเป็นยังไงโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมไปดูกันโอเคครับอันดับแรกนะฮะผมก็จะทำการแกะปีโป้มาจากถุงเลยแล้วกันเนาะก็สามถุงใหญ่เลยนะฮะทุกคนครับก็จากนั้นก็ผมก็จะแกะปีโป้ลงไปใส่ในนี้นะฮะก็ใส่ให้หมดเลยนะครับนะเพื่อที่เราจะสามารถเอามาปั่นได้นั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะอ่าแล้วจากนั้นก็ แกะสักอันหนึ่งให้ดูก่อนครับอ่าแล้วก็ใส่ลงไปเลย โอเคครับทุกคนผมก็แกะได้ประมาณนี้นะฮะอีกห้านี้ผมแกะไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าแบบแกะยากนะฮะแกะไม่ได้นะครับแต่ก็นี่ครับส่วนมากก็ได้แล้วนะฮะเรียบร้อยครับโอเคครับแล้วถัดไปนะฮะผมก็จะเปิดเครื่องปั่นขึ้นมาเลยนะครับอ่าแล้วก็จากนั้นก็เอาปีโป้ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะฮะอ่าค่อยๆใส่ลงไปเลยนะครับผม อ่าโอเคผมก็จะใส่ให้เต็มเลยนะครับโอ้โหสามถุงไม่ใช่ใส่เต็มพอดีแล้วเนี่ยผมคิดว่านะโอ้โหทุกคน โอ้ทุกคนผมว่าเต็มพอดีครับผมดูดิเออแบบ โอ้โห โอ้ทุกคนครับดูดิเต็มพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ ว้าวสุดยอดเลยจากนั้นก็ปิดฝานะครับอ่ะแล้วก็ลองปั่นดู โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาปั่นดูนะฮะดูที่เป็นยังไงนะครับไปดูกัน โอเคครับตอนนี้ก็ปั่นเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นวุ้นออกสีส้มๆเลยนะครับทุกคนแม้จะเอาทุกสีมารวมกันแล้วนะฮะแต่ว่าพอปั่นรวมกันนะครับวุ้นจะออกเป็นสีส้มๆนะฮะโอเคครับทุกคนโอเคผมก็จะทำการเทเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โหเหมือนจะเป็นวุ้นครับทุกคนเหมือนจะเป็นวุ้นนะฮะไม่เหมือนละใช่เลยครับ ว้าวทุกคนดูนี่ดิ แบบอือหือเป็นวุ้นเลยนะฮะกล้องโฟกัสหน่อยเร็วเออนี่โฟกัสแล้วครับโอเคครับทุกคนอันดับถัดไปนะฮะก็เป็นการชิมดูกันนะครับโอ้โหดูดิเป็นวุ้นเลยนะฮะดูดิมันเด้งเหมือนเป็นวุ้นเลยอ่ะก็โอเคชิมดูนะฮะรสชาติเป็นยังไงนะครับไปดูกัน อืม เหมือนกินผลไม้รวมอะครับทุกคน <laughs> ก็ออกรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนปีโป้ปกตินี่แหละนะครับอืมแต่มันจะออกรสส้มมากกว่าอันอื่นหน่อยนะโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็สรุปโดยรวมๆแล้วนะก็ไม่ต้องมาปั่นแบบผมนะฮะผมทดลองให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับก็กินทีละอันนั่นแหละนะฮะอร่อยสุดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ